คำเตือนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผม อย่านำเปลือกทุเรียนมาเล่นเหมือนในคลิปนี้นะครับผม เพราะเปลือกทุเรียนมันมีความแหลมคมและอันตรายนะครับผม
สวัสดีมาผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับช่อง FSL จุดช่องดีช่องเดิมนะครับผม คือวันนี้ผมจะมาแกล้งครับผม ผมจะมาแกล้งใครนั่นเหรอ วันนี้ผมจะมาแกล้ง Faiz เจ้าของช่องนี้นั่นแหละครับผม คือผมจะมาแกล้งเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ผมจะแกล้งเขายังไงนะเหรอ เดี๋ยว คือผมจะแกล้งเขา เอ้ย คือผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ช่วงนี้คือช่วงของทุเรียนนะครับผม คือฤดูของทุเรียนเลยนะครับผม และวันนี้ผมก็จะแกล้งเขาด้วยการใช้เปลือกทุเรียนแกล้งเขาผม <laughs> ผมจะใช้เปลือกทุเรียนแกล้งเขา แต่ไปดูกันว่าผมจะแกล้งเขายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างที่ผมบอกไปว่านี่คือฤดูของทุเรียน และผมก็ออกไอเดียดีๆ ออกมานะครับผม ว่าผมจะแกล้งเขาแบบนี้นะครับผม คือนี่คือหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ นี่คือพื้นนะครับ และผมจะเอาเปลือกทุเรียนเนี่ย วางเอาไว้แบบนี้เลยนะครับผม เพราะตอนนี้เขาอยู่ในบ้านนะครับผม Faiz เขาอยู่ในบ้าน แล้วผมก็จะเอาผ้าเช็ดเท้า เอาผ้าเช็ดเท้าวางไว้บนทุเรียน เพื่อเขาไม่เห็นทุเรียนนะครับผม เขาคงไม่สังเกตนะครับผม แบบนี้ แบบนี้ พอเขาเดินมาแล้วเขาเหยียบแล้วเขาจะเจ็บนะครับผม เจ็บนะครับ ปิดผ้าเอาไว้เพื่อว่าเขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนนะครับผม พอเขาเหยียบแล้วเขาจะเจ็บ และตอนนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม และผมคนนี้ก็จะตั้งกล้องให้คุณผู้ชมดูว่า Faiz เขาจะเหยียบยังไงนะครับผม เดี๋ยวเขาออกมานะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าจะเป็นยังไง ไปดู หมวกใครเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ทุเรียน เขาเอาเปลือกทุเรียนมาวาง
ชายผู้นี้เอาเปลือกทุเรียนมาวางเอาไว้
เอาเปลือกทุเรียน อ้อ